สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟอยดั้มซิ่ง เบก้าสิครบครับถอยไปผิดทางครับนี่ เรียบร้อยเลย มิดเลยมิดเลยฝั่งนู้นมิดเลยครับนี่ พอพอพอ เดี๋ยวป๋าจัดการ ฮะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาเฮีย เฮียไป เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ไม่หรอกมันเป็นไอ้ดินที่แบบไม่โคปัดนะ
เห็นรอยก็ไม่จมเยอะหรอก
อันนี้แท็ก ตะแนนจะจมแต่อยู่นะ เดี๋ยว เอา
ไอ้นี่มันตก
ไป โอ้ ข้างล่างมันยังไอ้นี่อยู่นะครับนี่ เป็นตุ่มอยู่ดีนะครับพวกท่อพวกอะไรไม่เสียหาย พอพอมันโดนท่อโดนท่อโดนท่อ ฝาข้างโดนท่อ ไม่บุบไม่บุบ เบาๆเด้อเบาๆ เบาๆเบาๆ ไป เดี๋ยวไปดูก่อนครับนี่ ฝาข้างโดนท่อจะเป็นไรไหม เสียหายไหมเสียหายไหมคันนั้น ไปไปยกสูบพญานาคนู่นไป ไอ้ปลายท่อพี่น่าจะบุบอ่ะพี่ก๊อฟ โดนไอ้ปลายท่อบุบไหม
ไม่ท่อมันต่ำ
เออดีอยู่ท่อนี่แต่มันโดนมันโดนตัวนี้นี่
ไม่ท่อมันต่ำ ถ้าท่อมันสูงอ่ะ
ท่อมันสูงเรียบร้อยถ้าเท่าของพี่แจ็คอะเรียบร้อย
แจ็คตาโตเฮ้ย
ฮะ
แจ็คตาเจมาเลย
ก็ ก็ผมจะเอาต่อดิท่อพี่แจ็ค ผมจะเอาใส่เคเอสผม ตาจะนัวไม่เทฝั่งนี้ ไปเลยงั้นน่ะลองเลย <laughs> เลิกลิลบ พอพอพอ พอพอ โอ้สาวแจกตั๋วสาวแจกตั๋วนี่ ไอ้สาวสวยมาแจกตั๋วครับ เดี๋ยวยังไม่จบเลย นี่ ขนาดแท็กไมโครนะครับนี่